นี่คือบรรยากาศสวนที่หน้าบ้านครับ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านนานเลยครับ ส่วนมากก็จะสาละวนถ่ายอยู่กับสวนหลังบ้านแล้วก็เล้าไก่ครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายบรรยากาศที่หน้าบ้านให้ดูครับ หน้าบ้านตอนนี้ก็มีดอกไม้หลายอย่างครับ มีดอกบานชื่น ดอกดาวกระจาย ก็เริ่มจะโรยแล้วครับ แล้วก็มีพวกดอกกุหลาบครับ ที่ปลูกไว้กำลังสวยเลยครับ มีดอกกุหลาบ แล้วก็มีพวกต้นมะเขือเทศที่อยู่ในกระถางครับ เอามาโชว์ไว้สองต้นครับ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ ผมก็ไม่ค่อยจำชื่อพันธุ์เท่าไหร่ครับ สังเกตดูเสียงผมก็จะแหบๆ ครับ เพราะว่าผ่านช่วงเวลาการเป็นไข้หวัดมาครับ ก็ไอมาหลายวันครับ วันนี้ก็ค่อยยังชั่วนะครับ แต่ว่าเสียงก็ยังไม่มาครับ ยังบางทีถ้ากินน้ำเย็นก็เสียงก็จะหายครับ ต้องกินน้ำอุ่นครับ แต่ว่าช่วงที่เป็นใหม่ๆ ก็ไอแทบไม่ได้หลับได้นอนเลยครับ ไอจนตาเหลือกเลยครับ การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็ถือเสียว่าฝึกภูมิคุ้มกันของร่างกายเราให้ต่อสู้กับเชื้อโรคมั้งครับ ให้ภูมิต้านทานร่างกายของเราได้ทำงานมั้งครับ ก็โชคดีครับ ไปตรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นโควิด แล้วก็ไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอที่เขากำลังฮิตกันอยู่ขณะนี้ครับ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ พักผ่อนให้เยอะๆ ดื่มน้ำให้เยอะๆ ครับ พักผ่อนเพื่อให้ร่างกายเราได้ซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายครับ ก็อย่าหักโหมงานหนักจนมากเกินไปครับ ถนอมร่างกาย เพราะว่าบางทีโรคบางโรคร่างกายของเราก็ใช้เวลาในการต่อสู้นานครับ เพราะว่าโรคทุกวันนี้บางอย่างก็มีภูมิคุ้มกันของเชื้อโรคของตัวเองเหมือนกันครับ ดื้อยามั่งสารพัดครับ ทุกวันนี้ครับ โรคแปลกๆ ก็มีเยอะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีครับตอนนี้ วันนี้ช่วงเช้าๆ ผมก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้แล้วครับ เพราะว่าความชื้นจากฝนที่ตกหนักวันนั้นก็ยังเหลืออยู่ครับ อาจจะมีตามกระถางมั่งครับ ที่ดินอาจจะแห้ง แต่ว่าแม่บ้านเขาก็มารดไปแล้วครับ ผมก็ใช้เวลาตอนเช้าครับ เอามาทำหลังคาเล้าไก่ครับ เร่งจะให้มันเสร็จครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาอีกก็จะเปียกอีกครับ ตอนนี้พืชผักภายในสวนของผมก็ไม่ได้ปลูกเพิ่มเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือที่ต้นเก่าๆ นั่นแหละครับ ที่ปลูกไว้แล้ว ก็ดูแลรักษาบำรุงกันไปครับ เพราะว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็ พอกินพอใช้ครับ พอกินครับ <laughs> แล้วก็บางทีก็มาเก็บรายละเอียดมาทำความสะอาด ภายในสวนนิดๆหน่อยๆครับ บางทีเจอฝนเจออะไรเข้ามาบางที ต้นไม้บางต้นก็จะเน่าตายครับ เพราะว่าแฉะเกินครับ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆ บรรยากาศรู้สึกว่าต้นไม้จะไม่ค่อยสดชื่นครับ เพราะว่าน่าจะถึงเวลาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าแดดก็แรงมาทั้งวันครับ วันนี้อบอ้าวครับ ฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้วครับ หลังจากที่ตกวันนั้นครับ มีแต่ความร้อนครับ แผ่กระจายปกคลุมไปทั่วเลยครับ ช่วงที่ไม่สบายก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลเท่าไหร่ครับสวน รู้สึกว่ามาดูอีกทีก็ ตรงนี้ก็เพลี้ยไฟ กินเพียบเลยครับ ผักกาดจอครับ ผักกาดดอกครับ ต้นนี้ถึงกับตุ้ยไปเลยครับ ผักที่เราปลูกมันก็เผลอไม่ได้ครับ บางทีเราแค่ไม่ดูแล 2-3 วันมันก็เปลี่ยนไปเลยครับ ดอกดาวกระจายผมก็แก่งักไปหมดแล้วครับ เป็นเมล็ดไปหมดเลยครับ ดอกก็โรยไปหมดครับ ข้าวโพดก็มีฝักให้เห็นนี่ครับ นี่ครับ อุปกรณ์การแสดงในการทำเล้าไก่ผมก็ยังอยู่ครับ ยังไม่ได้เก็บเลยครับ วันนี้ก็ทำไปได้เยอะพอสมควรครับ เล้าไก่ครับ โดยเฉพาะหลังคาครับ ก็ทำเรียบร้อยมากขึ้นกว่าเดิมครับ จากที่เป็นสลัมตอนนี้ก็ดูดีขึ้นหน่อยครับ เป็นสลัมที่ดูเข้าท่าเข้าทางนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ละเกะละกะเท่าไหร่ครับ อันไหนที่รกๆ รุงรังก็ดึงออกไปครับ ปลดออกไปครับ แล้วก็หาของเก่าๆครับมาแปะครับ ก็ถือว่าการทำเล้าไก่ของผม ตอนนี้สามารถกำจัดสิ่งของเหลือใช้ครับ ที่ผมเก็บไว้ได้เยอะพอสมควรครับ นี่ครับ ก็เอามาแปะ เอามาทำให้มันเรียบร้อยครับ สังกะสีเก่าๆ แผ่นเหล็กเก่าๆครับ ส่วนมากก็จะทำไปตามความสามารถของตัวเองครับ นึกอะไรออกก็ทำไปครับ ใช้ลวด ใช้น็อตสกรู ทั้งมัดทั้งไขครับ ตรงไหนที่ขี้เกียจเจาะ ขี้เกียจขันน็อตก็ใช้ลวดนั่นแหละครับ ง่ายดีครับ ผูกโยงไปเลยครับ ก็ถือว่าแน่นหนาขึ้นกว่าเดิมครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เจริญหูเจริญตาครับ จากที่แรกๆตอนทำก็ดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่ครับ บริเวณรอบๆครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ แล้วก็ด้านข้างครับ ที่มีต้นมะกรูด ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในครับ ดูห้องนอนของไก่ครับ วันนี้ผมก็ทำถึงประมาณเที่ยงครับ แล้วก็หยุดพักครับ อาบน้ำอาบท่าครับ ทำก็ทำมั่งหยุดมั่งครับ ไม่ได้ทำแบบเต็มรูปแบบครับ เพราะว่าบางทีแดดร้อนเราก็หลบเข้าร่มมั่งครับ แต่ว่างานก็รู้สึกว่าจะเดินหน้าลุล่วงไปได้เยอะครับ ก็คืออย่างน้อยๆหลังคาก็ดูเรียบร้อยขึ้นครับ นี่ครับ เจาะรูขันน็อต ยิงน็อตเรียบร้อยครับ ขันน็อตครับ เอาเหล็กเก่ามาใช้ครับ ก็อันไหนเหลือๆก็เอามาแปะเอามาปะครับ ฝั่งนี้ก็ใช้กระเบื้องเก่าครับ เอามาบังครับ แล้วก็ใช้ลวดมัดพยุงไว้ครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าฝนตกคืนนี้ก็คงพอให้หลบฝนได้อยู่ครับ คงจะไม่สาดรุนแรงเท่ากับวันนั้นครับ ที่ยังไม่มีหลังคาครับ ส่วนไข่ก็แห้งแล้วครับ รังไข่ครับ ตอนนี้มีหนึ่ง สอง แปดใบแล้วครับไข่ เดี๋ยวผมต้องมาเก็บไปกินบ้างครับ เพราะว่ายังไม่อยากให้เขาฟักครับ สภาพภายในห้องนอนไก่ครับ สังกะสีอาจจะมีสนิมครับ แต่ว่าก็น่าจะกันลมกันฝนได้พอประมาณครับ ประตูห้องนอนก็ปิดประมาณนี้ครับ ดันเข้ามาแล้วก็มีลวดล็อกครับ แต่ยังโล่งๆอยู่ครับ เดี๋ยวต้องหาแผ่นอะไรที่กันฝนได้ครับ มาแปะตรงประตูนี่ครับ แปะลงมาประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้ฝนสาด แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ที่ยังโล่งๆอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังหาวัสดุสิ่งของเหลือใช้ยังไม่เจอครับ เดี๋ยวต้องหามาเพิ่มครับ เอามาแปะเอามาปะ เพื่อที่จะได้กันฝนได้ดีขึ้นกว่านี้ครับ ไก่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วครับ เพราะว่าเรามีข้าวมีอาหารให้เขากิน เขาก็กินไปครับ คุ้ยเขี่ย พื้นเป็นหลุมหมดเลยครับ นี่ขนาดแค่สองตัวครับ ดินโคนต้นกล้วยนี่เขี่ยจนถึงรากเลยครับ ก็ไม่รู้เขี่ยอะไรนักหนาครับ ก็น่าจะเป็นสัญชาตญาณหรือว่าเป็นนิสัยของไก่ครับ ไก่เขาต้องเขี่ยครับ นี่ครับ อาหารหมดเลยครับ เดี๋ยวต้องมาเติมครับ น้ำก็หมดครับ ตรงนี้เป็นต้นฝรั่ง ก็ตรงโคนก็โล่งไปเลยครับ แต่ก่อนมีหญ้าขึ้น มีต้นอะไรสารพัดครับ ที่เป็นวัชพืชครับ ตอนนี้ก็เจอไก่เข้าไปก็โงหัวไม่ขึ้นครับ ก็คือพื้นนี่โล่งหมดเลยครับ มีแต่ดินครับ กับเศษกิ่งไม้ใบไม้ครับ <laughs> นี่ครับ โดยเฉพาะตัวเมียครับ เขี่ยเก่งมากครับ เขี่ยทั้งวันครับ ไม่รู้เขี่ยหาอะไร เราทำบ้านให้เขาอยู่ เขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราทำอะไร ผมเดินเข้าเดินออกเขาก็เฉยครับ ไม่มีถามไถ่เลยครับ <laughs> ว่ามาทำอะไร แค่มองหน้าครับ ใช่ไหม ไก่โจน แถวอีสานเขาเรียกว่าไก่โจนครับ ไก่ตัวผู้ เดี๋ยวผมต้องขนนี้ออกครับ ขนทรายตรงนี้ครับ ขนไปไว้ที่อื่นครับ พื้นที่จะได้โล่งๆครับ จะได้มีพื้นที่เขี่ยให้เยอะๆครับ เดี๋ยวผมก็จะ ถ้าว่างๆผมก็จะเขี่ยเอาเศษกิ่งไม้ใบไม้พวกนี้ออกไปทำปุ๋ยครับ เอาไปกองไว้แล้วก็เดี๋ยวหาแกลบมาลงครับ หาแกลบมาโรย ให้เขาได้เขี่ยครับ จะได้ผสมเป็นปุ๋ยให้เราด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพื้นน่าเกลียดมากครับ มีแต่เศษอะไรก็ไม่รู้ครับ เศษกิ่งไม้ใบไม้ สารพัดครับ ครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศสวนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็พามาดูผลงาน มาอัปเดตผลงานว่าผมทำอะไรไปแล้วในสวนครับ โดยปกติแล้วถ้าวันธรรมดา ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่หรอกครับ ก็จะใช้เวลาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ ได้ถ่ายคลิปยาวๆนะครับ แต่ว่าหลังๆก็พอไม่สบายก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียง ลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุข แล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ